I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปรอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปรอนนะครับนะ PG นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับผมเอาเรื่อง ก็วันนี้นะครับผมก็พาทุนมาสองพันนะครับนะโอ้โหลิ้นลิ้นเป็นไรรอเรือชัดรอลิงชัดเป็นไง เอ็มเอ็มนะครับนะเอาเรื่องอ่ะไปดูกันเลยนะครับก็จะขอซื้อฟีเจอร์ไปเลยแล้วกันนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับใครที่รับชมคลิปนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่ะไปขอไป bet สิบแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเด้อ ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอเออวันนี้ก็จะมาซื้อแบบ แจมๆให้ดูแล้วกันนะครับนะเออมันจะมาหรือเปล่ากดหยุดไปเลย บอกปอบมันเอ้ยนึกว่าจะไม่มานะครับเออเอาเรื่องนะครับไปดูกันเลยนะครับผมเออ ก็ต้องเน้นคูณนะครับสำหรับเกมนี้เนาะแล้วก็เน้นคอมโบหน่อยนะครับโอ้โหคูณจังเลย เอาเรื่องนะครับจังหวะนี้ต้องมาเต็มคาราเบลนะครับ <coughs> อุ้ยจังหวะนี้ใบพัดใบพัดช่องสองโอเคโอ้ยว่าจะเต็มลายไม่เต็มนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคน สวยพี่สวยนะครับเอาเรื่องก็ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย พี จี นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เด้อ แล้วก็นะครับ เราจะมีกิจกรรมกันนะครับในช่องป่าบอล วี สอง นะครับเออเร็วๆนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากไปกดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องของเกม โจ๊กเกอร์นะครับโรมาม่าเองนะครับผมเออ อ่ะโอเคทุกคนเหลืออีกห้าหมุนนะครับผมว่าต้องมาแบบหวานเจี๊ยบนะครับ ขออนุญาตก็หยุดไปเลยแล้วกันนะครับเออช้านะครับ ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับนะแต่ผมไม่ชอบเล่มงามนะครับผมชอบเล่มคมอันแน่งาหวานเจี๊ยบ เอางามๆก็เอาไปเถอะนะครับผมเอาคมๆนะครับ <laughs> เน้นถางเออเฮ้อ อ่ะโอเคนะครับมาไปดูกันต่อนะครับอีกสามหมุน อุ้ย คุณแมวมาเยอะจังเลย เกินไปนะครับแมวมายี่สิบหกแล้วโอ้ย แน่จริงก็เป็นเจคู่มาดิเอ้ยบักปอบมึงเอ้ยไม่แน่นี่หว่า อ่ะโอเคนะครับไม้แรกสิบหมุนนะครับก็จบกันมาที่เก้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับนะ ไปดูกันต่อนะครับทุกคนผมจะซื้อเบสสามสิบไปเลยไป สองพันสองร้อยห้าสิบ ไม่ได้เว้ย ต้องการ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ พอไหมไม่ถึงอีกเออต่อไหมวะเนี่ยต่อโหโถเอ้ย หัวจะปวดนะครับ <laughs> อุ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง โอ้โห เคมาอย่างเฮ้ย โอ้โห สุดยอดนะครับผมโอ้โหดูมาเฮ้ย ต้องการแค่ สองพันสองร้อยห้าสิบ โอ้โหกดมาเคมาเต็มจอเลยนะครับโอ้โห ย่างสุดนะครับพี่จี เคยเจออย่างนี้รอบหนึ่งนะเกมสาวถ้ำนะครับผมไปเบสสามสิบนะผมกดได้สีเขียวอ่ะได้สามหมื่นกว่าจริงๆนะครับนะเต็มหน้าจอเลยนะ อันนั้นประมาณ เศษสามสิบสิบเท่าก็หนึ่งร้อยเอ้ยสามร้อย แล้วก็สามพันประมาณพันเท่านะทุกคนนะได้เกือบสามหมื่นนะประมาณนะครับเบสสามสิบนะผมจำได้เลยนะครับ โอ้อันนี้สี่พันกว่าเยสมาตัวฟักนะครับนะโอ้โหเหมือนสาวถ้ำเลยเคยได้รอบหนึ่งไปเล่น พี จี นะครับ ได้หน้าสีเขียวอ่ะใบไม้นะครับโอ้โหเกือบเต็มกราฟนะครับ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเราก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเลยทุกคนบ๊ายบายครับผมมันจะกลัวหวานเจ็บเออ